สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอสมการกำลังสองการแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะครับ การแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวโดยการใช้สูตร สมการกำลังสองตัวแปรเดียวคืออะไร ax ยกกำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ0การใช้สูตรในการแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะครับ จะมี 3 รูปแบบคือ root b ยกกำลังสองลบ 4ac เท่ากับ0 2 root b กำลังสองลบ 4ac น้อยกว่า0 3 root b กำลังสองลบ 4ac มากกว่า0สมการกำลังสองตัวแปรเดียวที่มี x เป็นตัวแปรนะครับ โดยมีรูปทั่วไปเป็น ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ0เมื่อ a b c เป็นค่าคงตัวและ a ไม่เท่ากับ0โดยสามารถหาคำตอบของกำลังสองตัวแปรเดียวได้โดย 1. การจัดให้อยู่ในรูปสมการทั่วไป 2. การแยกตัวประกอบและการแจกแจง 3. การใช้สูตรในการแก้สมการ
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมานำเสนอตัวอย่างสมการกำลังสองตัวแปรเดียว ในรูปทั่วไปกันก่อนครับผม จะสังเกตได้ว่าสมการกำลังสองตัวแปรเดียวจะต้องอยู่ในรูปของ ax ยกกำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ0และ a ไม่เท่ากับ0มาดูตัวอย่างครับผม 6x ยกกำลังสองบวก9เท่ากับ0ก็ a เท่ากับ6 b เท่ากับ0 c เท่ากับ9ทำไม b เท่ากับ0ก็ลองเอา b ไปแทนนะครับผม เกิดเอา b ไปแทน0นะผม ตรงที่สูตร ax ยกกำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ0ลองแทนดูนะครับ 6x ยกกำลังสองบวกบวกแล้วนะ บวก b b เท่ากับ0นะ 0x เท่ากับ x x เท่ากับ x เลย 0x บวก9 6x ยกกำลังสองบวก 0x บวก9ได้เท่าไหร่ครับ ก็กลับมาเป็น 6x ยกกำลังสองบวก9โอเคครับผมเข้าใจกันนะครับ2x ยกกำลังสองบวก 4x ลบ8เท่ากับ0เนี่ย a เท่ากับ2 b เท่ากับ4 c เท่ากับลบ8ต่อไปครับผม y ยกกำลังสองลบ9เท่ากับ0 a เท่ากับ1 b เท่ากับ0 c เท่ากับลบ9ทำไม a เท่ากับ1เลยครับ ก็ด้านหน้า y y ไม่ใช่เป็นลบก็แปลว่าเป็นบวก บวกแล้วเนี่ยอะไรจะคูณ y คูณ y แล้วให้ได้ y ก็คือเลข1นั่นเองโอเคครับผมต่อไปครับ 5x ยกกำลังสองลบ 2x เท่ากับ0 a เท่ากับ5 b เท่ากับลบ2 c เท่ากับ0ในบางครั้งสมการกำลังสองตัวแปรเดียวอาจไม่ได้เขียนอยู่ในรูปทั่วไป แต่เราสามารถใช้สมบัติการเท่ากัน เขียนสมการให้อยู่ในรูปทั่วไปได้โอเคครับตัวอย่างที่1ครับผม x ยกกำลังสองบวก1เท่ากับ 2x เราจะทำยังไงให้ มันเนี่ย 2x เนี่ยมันหายไปทำยังไงครับก็ต้องเอาลบ 2x เข้าไปสิครับใช่ไหมครับเราต้องลบ 2x ดังนั้นเนี่ยเราต้องลบ 2x ทั้งสองข้างนั่นคือ x กำลังสองบวก1ลบ 2x เท่ากับ 2x ลบ 2x คำตอบก็คือ x กำลังสองบวก1ลบ 2x เท่ากับ0นั่นเองครับผมต่อไปครับตัวอย่างที่2ครับผมอันนี้คืออยู่ในรูปทั่วไปแล้วนะครับตัวอย่างที่1ตัวอย่างที่2ก็คือ 4x คูณ x ลบ2เท่ากับ5อันนี้จะใช้วิธีการแจกแจงครับผมแจกแจงก็คือการแทงคูณเข้าไปครับ 4x คูณ x แล้วก็คูณกับลบ2เท่ากับ5ครับผมก็ 4x ยกกำลัง2ก็ถ้าเกิดเราแทงคูณเข้าไปแล้วก็จะกลายเป็น 4x ยกกำลังสองลบ 8x ลบ5มาจากไหนลบ5ก็คือเราจะทำให้5อีกตัวหนึ่งหายไป5ด้านหลังครับเราจะทำให้5ด้านหลังหายไปก็ทำการลบ5ไปครับลบ5ทั้งหน้าและหลังก็จะกลายเป็น 4x ยกกำลังสองลบ 8x ลบ5เท่ากับ0นั่นเองรูปทั่วไปก็คือนี่เลยนะครับ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ0เห็นตัวอย่างที่1ไหมครับไม่ใช่อะไรหรอกครับมันอยู่ในรูปทั่วไปแต่มันไม่ได้สวยถ้าเกิดเรายังไม่จัดให้สวยก็คือ x กำลังสองลบ 2x แล้วก็บวก1ตามนี้ครับ
การใช้สูตรในการแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียว การใช้สูตรจะต้องทำให้สมการอยู่ในรูปทั่วไปก่อน จึงจะสามารถใช้สูตรได้ โดยสูตรที่ใช้ในการแก้สมการคือ x เท่ากับลบ b บวกลบรูท b กำลังสองลบ 4ac ส่วนด้วย 2a นะครับ รูปทั่วไปคือ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ0ลักษณะของคำตอบของสมการจะมีอยู่ 3 รูปแบบ โดยการสังเกตจากผลลัพธ์ของ root b ยกกำลังสองลบ 4ac ได้แก่ 1. ถ้า root b ยกกำลังสองลบ 4ac มากกว่า 0 สมการจะมี 2 คำตอบ 2. ถ้า root b กำลังสองลบ 4ac เท่ากับ 0 สมการจะมี 1 คำตอบ 3. ถ้า root b ยกกำลังสองลบ 4ac น้อยกว่า 0 สมการจะไม่มีคำตอบ
เราจะมาดูตัวอย่างโจทย์กันเลยครับมา ถ้า root b ยกกำลังสองลบ 4ac มากกว่า0สมการจะมี2คำตอบนะครับเหมือนที่เพื่อนผมพูดไปครับผมมาดูครับ 5x ยกกำลังสองบวก 10x ลบ20เท่ากับ0เรามาหา a b c กันก่อน a คืออะไรครับ a คือ5 b เท่ากับอะไรครับ b เท่ากับ10 c เท่ากับลบ10เราไปทำสูตรครับผมจำสูตรกันได้หรือเปล่าครับจากสูตรครับผม x เท่ากับลบ b บวกลบ root b ยกกำลังสองลบ 4ac ส่วนด้วย 2a จะได้อะไรครับให้เราเอาอะไรนะเลขเนี่ยมาแทนกับตัวแปรเลยครับมาแทนตัวแปรเลยครับได้อะไรครับ x เท่ากับลบ10บวกลบ root 10ยกกำลังสองลบ4คูณ5คูณ20ลบ20ส่วนด้วย2ส่วน2คูณ5ครับผม เราจะได้อะไรครับก็จะได้เป็น x เท่ากับลบ10บวกลบ root 100บวก400ส่วน10ครับผม เอาบวกกันเลยครับด้านใน root บวกกันนะผมก็จะกลายเป็น x เท่ากับลบ10บวกลบ root 500ส่วน10ครับผมมาครับมันเป็นบวกลบนะครับเครื่องหมายตรงกลางเห็นไหมครับบวกและลบดังนั้นเนี่ยเราก็แยกออกมาครับ2ตัวครับผมก็คือบวกและลบ แยก2อัน2วิธีครับผมคือบวกและลบครับผม บวกเดี๋ยวเราบวกก่อนบวกก็คือลบ10บวกรูท500ส่วน10ครับผมเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับลบ10บวก10รูท5ส่วน10ทำไมได้เป็น10รูท5ล่ะครับก็เพราะว่าเราถอดเนี่ยครับ500คูณอะไร500เนี่ยมีตัวประกอบอะไรบ้าง ตัวประกอบของ500เนี่ยผมแยกมาได้ก็คือ100และ5ดังนั้นเนี่ย100ถอดอะไรได้ครับ100ถอด10ได้ก็ถอด10ออกมาเหลือ5โอเคเหลือ5ด้านในครับผมแค่นี้เลยครับแล้วก็ทำการนำ10มาตัดครับผม10ตัดเลยครับ10 1 10ก็ตัดไปครับ10กับลบ10ก็กลายเป็นลบ1 10 10หายไปตัวนี้ก็จะกลายเป็นลบ1บวกรูท5ตามนี้เลยครับต่อไปลบครับผมก็จะกลายเป็น x เท่ากับลบ10ลบรูท500ส่วน10ครับผมเท่ากับลบ10ลบ10รูท5ส่วน10เท่ากับลบ1ลบรูท5คำตอบก็คือลบ1บวกรูท5และลบ1ลบรูท5ครับผมอันนี้คำตอบนี้นะครับในด้านในรูทเนี่ยเป็นบวกครับผมดังนั้นจะมี2คำตอบครับ ถ้าสมการรูท b ยกกำลัง2ลบ 4ac เท่ากับ0เนี่ยสมการจะเป็นคำตอบเดียวเป็นยังไงไปดูกันครับ x ยกกำลัง2ลบ 8x เท่ากับลบ16อันนี้เนี่ยให้เราทำการทำอะไรครับทำให้16หายไปบวก16ใช่ครับผมก็จะกลายเป็นแบบนี้ครับ x ยกกำลัง2ลบ 8x บวก16เท่ากับ0ครับ a เท่ากับเท่าไหร่ครับ a เท่ากับ1ครับผมa เท่ากับ1 b เท่ากับเท่าไหร่ครับ b เท่ากับลบ8c เท่ากับเท่าไหร่ครับ ลบ16ถูกต้องครับผมจากสูตรนะผม x เท่ากับลบ b บวกลบ root b ยกกำลัง2ลบ 4ac ส่วนด้วย 2a จะได้อะไรครับใช่ครับจะได้ x เท่ากับลบลบ8บวกลบ root ลบ8ยกกำลัง2ลบ4คูณ1คูณกับ16แล้วก็ส่วนด้วย2คูณ1ครับผมเราก็จะได้อะไรครับเราก็จะได้ x เท่ากับ8บวกลบ root 64ลบ64ส่วนด้วย2 64ลบ64เกิดอะไรขึ้นครับได้ใช่ครับผมได้0ครับผมก็กลายเป็น8ส่วน2ครับผม8ส่วน2ได้เท่าไหร่ครับได้4ถูกต้องครับผมไปต่อไปครับผม ถ้า root b ยกกำลัง2ลบ 4ac เนี่ยน้อยกว่า0สมการจะไม่มีคำตอบครับผมทำไมถึงไม่มีคำตอบไปดูกันครับ ตัวอย่างที่1ครับผม 3c ยกกำลัง2ลบ 2c เท่ากับลบ2โอเคครับเราจะทำยังไงให้ลบ2หายไปครับก็ทำการบวก2เข้าไปครับบวก2ทั้งซ้ายและขวาผมบวกบวกเรียบร้อยครับผมได้คำตอบแล้วครับนั่นก็คือ 3c ยกกำลัง2ลบ 2c บวก2เท่ากับ0 a คืออะไรครับ a เท่ากับ3ผม b เท่ากับอะไรครับ b เท่ากับลบ2ครับผมแล้ว c เลยครับ c เท่ากับเท่าไหร่ใช่ครับผม c เท่ากับ2จากสูตรครับผม x เท่ากับลบ b บวกลบ root b ยกกำลัง2ลบ 4ac ส่วน 2a จะได้ x เท่ากับลบลบ2บวกลบ root ลบ2ยกกำลัง2ลบ4คูณ3คูณ2ส่วนด้วย2คูณ3ครับผมและ x ได้เท่าไหร่ครับผมใช่ครับ x ได้ x เท่ากับ2บวกลบ root 4ลบ24ส่วน6 4ลบ24ได้เท่าไหร่ครับผมถูกต้องครับผมได้ x เท่ากับ2บวกลบ root ลบ20ส่วน6ซึ่งใน root เนี่ยมันเป็นลบดังนั้นเนี่ยสมการนี้จะไม่มีคำตอบครับผมตามนี้นะครับสมการนี้ไม่มีคำตอบโอเคนะครับ จงแก้สมการครับผมไปดูกันดีกว่าสมการของเรามีอะไรบ้างมา มาครับผมตัวอย่างที่2ครับผม 16y ยกกำลัง2บวก 24y บวก9เท่ากับ0 a เท่ากับเท่าไหร่ครับ a เท่ากับ16 b เท่ากับเท่าไหร่ครับ b เท่ากับ24 c เท่ากับเท่าไหร่ครับ c เท่ากับ9โอเคครับผมจากสูตรผม x เท่ากับลบ b บวกลบ root b ยกกำลัง2ลบ 4ac ส่วนด้วย 2a จะได้อะไรครับใช่ครับผมจะได้ x เท่ากับลบ24บวกลบ root 24ยกกำลัง2ลบ4คูณ16คูณ9ครับผมแล้วก็ส่วนด้วย2คูณ16ครับผมมาครับ x เท่ากับ24บวกลบ root 576ลบ576ส่วน32ครับผม x เท่ากับเท่าไหร่ครับ x เท่ากับ24บวกลบ0ส่วนด้วย32 576ลบ576ได้0ดังนั้นเนี่ยเราตีความไปแน่ๆแล้วยังไงครับสมการนี้มีแค่คำตอบเดียวแน่นอนเพราะว่าด้านในเป็น0ดังนั้นเนี่ย x เท่ากับ24ส่วน32เราเอา8ไปหารนะผมเราก็จะได้เท่ากับ3ส่วน4คำตอบของสมการนี้คือ3ส่วน4เท่านั้นครับผมไปต่อนะครับ ตัวอย่างนี้ครับผมตัวอย่างที่2อีกแล้วครับความจริงควรจะเป็นตัวอย่างที่3ไม่รู้จำไม่ได้ครับ 5x บวก4คูณ 2x ลบ3เท่ากับ0เราแทงคูณไปนะครับแทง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 ไปแทงมาได้ 10x ยกกำลัง2ลบ 7x ลบ12เท่ากับ0 a เท่ากับ a เท่าไหร่ a เท่ากับเท่าไหร่ครับ a เท่ากับ10ครับผม b เท่ากับเท่าไหร่ครับ b เท่ากับลบ7ครับผม c เท่ากับเท่าไหร่ครับ c เท่ากับลบ12ครับผมจากสูตรครับผม x เท่ากับ b ลบ b บวกลบ root b ยกกำลัง2ลบ 4ac ส่วน 2a จะได้เท่าไหร่ครับจะได้ x เท่ากับลบลบ7บวกลบ root ลบ7ยกกำลัง2ลบ4คูณด้วย10คูณลบ12หารด้วย ส่วนด้วย2คูณ10ครับผม x เท่ากับเท่าไหร่ครับ x เท่ากับ7บวกลบ root 49บวก480ส่วนด้วย20 x เท่ากับ7บวกลบ root 529ส่วน20ตอนนี้ครับผมเราต้องทำบวกและลบครับเพราะว่าด้านในมันเป็นอะไรครับเป็นอะไรครับเป็นบวกครับผมเราก็ต้องทำบวกและลบครับ ทำบวกและลบวิธีทำมี2อันคือบวกลบนะครับต่อไปคือ7บวก root 529ส่วน20เท่ากับเท่าไหร่ครับ529ถอดออกมาได้เท่าไหร่ครับถูกต้องครับผมถอดมาได้23นั่นเอง7บวก23ส่วน20เท่าไหร่ครับ30ส่วน20เท่ากับ3ส่วน2เราเอา10ไปหาร ต่อไปครับผม7ลบ root 529ส่วน20เท่ากับ7ลบ23ส่วน20เท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับลบ16ส่วน20เท่ากับลบ4ส่วน5นั่นเองเพราะเราเอา4ไปหารคำตอบของสมการนี้มีทั้งหมด2คำตอบคือ3ส่วน2และลบ4ส่วน5โอเคครับผมไปต่อไปนะครับ สมการนี้นั่นก็คือลบ 3x ยกกำลัง2เท่ากับ 6x บวก8เราจะได้ไม่ 6x บวก8หายไปไงก็คือทำการเอาลบ 6x ลบ8เอาไปบวกครับผมเราก็จะได้กลายเป็นลบ 3x ยกกำลัง2ลบ 6x ลบ8เท่ากับ0 a เท่ากับเท่าไหร่ครับ a เท่ากับลบ3 b เท่ากับลบ6 c เท่ากับลบ8จากสูตรครับผม x เท่ากับลบ b บวกลบ root b ยกกำลัง2ลบ 4ac ส่วน 2a จะได้เท่าไหร่ครับใช่ครับผมจะได้ x เท่ากับลบลบ6บวกลบ root ลบ6ยกกำลัง2ลบ4ลบ3ลบ8 นั่นคือลบ4ลบ3ลบ8คืออะไรครับลบ4คูณลบ3คูณลบ8ส่วนด้วย2คูณลบ3 x เท่ากับเท่าไหร่ครับ x เท่ากับ6บวกลบรูท36ลบ96ส่วนด้วยลบ6ครับผม x เดียวเท่ากับเท่าไหร่ครับใช่ครับ x เท่ากับ6บวกลบรูทลบ56ส่วนลบ6ซึ่งดูครับดูในรูทเนี่ยมันเป็นลบดังนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจมาแล้วมันเป็นลบดังนั้นเราเขียนลงไปเลยครับว่าสมการนี้ไม่มีคำตอบเราไม่ต้องไปเสียเวลาหานะครับมันไม่มีคำตอบอยู่แล้วไปต่อเลยครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับจัดทำโดยเด็กชายชนะนาทา4ม3/14เลขที่2เอาง่ายๆนะครับทุกคนในนี้นะครับอยู่ม3/14หมดเลยครับผมโรงเรียนสมบูรณ์ยมระดับลำพูนที่บอกใครๆก็ได้จะรู้กันหมดแล้วก็นะครับชนะนาทาสีเขาทำอะไรบ้างเขาตัดต่อคลิปก็บรรยายอยู่นี่คนหนึ่งนะครับเลขที่2เด็กชายณัฐพลแก้วพงศ์เลขที่7คนนี้เขาช่วยจัดทำนี่นะครับสไลด์นี้นะครับร่วมกับเด็กชายธนภูมิแก้วพงศ์เลขที่8และผมบรรยายร่วมกับเด็กชายรัชตะธามาเลขที่19ครับผมซึ่งบรรยายไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผมก็ถือว่าคลิปนี้อาจจะได้สาระบ้างและไม่ได้สาระบ้างก็ขอให้ทุกคนเข้าใจครับผม